ปิด ถึงวันที่เก้า
วันที่ห้าห้าอ่ะสี่สี่จังごめん
อ่าวันที่สี่
วันที่สี่เข้าโมงเช้า
อ๋อ
ลืม
วันที่สี่กัน
เอจังตอนนี้มากับดุนเล่นนัตโตจังด้วยนะ
<laughs>
เอจัง
อ่า
มาชื่อว่านี้สักรูมบานแล้ว
เริ่มบานเถอะค่ะ
ครับ
ต้นเดือนเมษายังบานน้อยมาก ปีนี้บานช้ากว่าปีที่แล้วเนอะ
ใช่ครับเออหนาวหนาวดูเสื้อผ้า
เออ ใช่ยังหนาว
ครับ
ใช่ค่ะ
เออตอนนี้เราอยู่เตวเตวซากุระแต่ว่าไม่เข้าไหมข่าวนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเคเอามาดูก่อนนะครับ
Sukiya によりますと、今年いちがつ、鳥取南吉方店で
อืม
客から味噌汁に異物が混入しているとの指摘を受け、
เอ๊ะจังรู้จัก Sukiya ใช่ไหม
従業員が
อืม
เนาะ
確認したところ、
คุยกินใช่ไหม
ネズミいっぴきが見つかったということです。同店において同様の異物混入の恐れがある商品は当該の客以外には提供されていないとしています。調査した結果、具材を準備する際にネズミが
อืม
ภาษาญี่ปุ่นรู้เรื่องไหม
混入したと考えられ、従業員が提供前に
<laughs> ไม่ค่อย
เป็นข่าวไม่ค่อยใช่ไหม
商品状態の目視確認を怠ったことが原因だとしています。店舗はすぐに一時閉店し、衛生検査や建物のひび割れ、亀裂への対策を実施。衛生管理について
ほら牛丼カリー
改めて従業員に対する厳格な教育を行ったということです。その後、保健所の確認を受け、現在は営業を再開しています。また、全国の店舗にも商品提供前の目視確認の徹底を指示したということです。今回の事案を受けて Sukiya は、建物のひび割れや亀裂の確認を四半期ごとに実施し、害虫や害獣の侵入防止策を進めるとした上で、
Sukiya มีแกงกะหรี่ด้วย อันอันนี้ไม่ใช่รูปนะครับ <laughs> เนาะ
今後同様の事態が再び発生することのないよう、全国の店舗において管理体制の一層の強化に努めてまいりますと謝罪しています。
จากเนื้อหาข่าวเมื่อกี้นะคะ ก็คือสรุปได้ว่าคนคนหนึ่งอ่ะเขาไปทานอาหารใช่ไหมแล้วเขาอ่ะเจอคือในข่าวก็บอกว่ามีเนซึมิเนซึมิก็คือหนูใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วเขาอ่ะบอกว่าจริงๆอ่ะคือเหตุการณ์เนี้ยมันเจอมาตั้งแต่เดือนมกราแล้ว
ครับ
แต่เพิ่งมาออกแบบว่าโซเชียลญี่ปุ่นแล้วว่าเป็นข่าวดังมากอ่ะเมื่อตอนมีนาคม ก็เลยทำให้คนญี่ปุ่นอ่ะรู้สึกว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์ไปแล้วแล้วแบบเพิ่งมาบอก
ครับ อืม
อืม ก็เลยรู้สึกคนญี่ปุ่นอาจจะแบบไม่พอใจเรื่องเรื่องนี้ แล้วก็เหมือนว่าถ้าไม่มีคนโพสต์ลงในสื่อโซเชียลอ่ะ
ครับ
คนทั่วไปก็น่าจะไม่รู้ เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าที่ร้านพยายามจะแบบปิดข่าวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยทำไมเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเราเพิ่งมาบอกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าดูจากรูปหรือดูจากข่าวอ่ะ คือเป็นเราเราจะสังเกตเห็นไหมคะ
หนูตัวใหญ่นะเอจัง
<laughs>
ในมิโซะซุป
ถ้ากับมีรูปไหม
มีรูปมีรูปใส่ที่นี่นะมีรูปเห็นไหม
เออ เห็น ถ้าเป็นเอเอเห็น
น่ะ
ถ้ากาเห็นไหม
เห็น ถ้าถ้าตัวเองเป็นพนักงานถ้าเหนื่อยมากก็น่าจะสังเกต
เออ
เออทิ้งดีกว่า
มันใหญ่มากเลยนะ
อืม
คิดว่าเห็นแล้วก็มันมันแบบ
อืม
คือด้วยตัวหนูมันยังดูสดๆ มันไม่ได้แบบว่าเหมือนต้มมานานแล้วด้วยอะในความรู้สึกนะ
ใช่ ใช่แต่ไอ้จันดูยังไงหรอ ล้างสาบให้หรือว่าลูกค้าใส่เองดูจากยังไงหรอ
เออ อันนี้มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
No ไม่รู้
นี่นะจ๊ะ
ตอนนี้คนลุมมาดูซากุระ
คุณลุงมาเยอะ
<laughs> แล้วก็
แต่ซากุระยังบานแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เผื่อแบบ ใครถามว่าซากุระบานหรือยัง มัน มันยังไม่ค่อยบานอะทะ
ตอนนี้นั่งเครื่องบินมาญี่ปุ่นถูกแล้วเพราะว่าสักสักสองสาม
มันยังไม่บาน <chuckles>
เอจัง
ครับ
ตอนแรกนะ
อืม
ถ้ากระไดว่าใส่ในมิโซะซุปใช่ไหม
อืม
คิดว่า Sukiya ทำหม้อใหญ่มากเป็นมิโซะอันเดียวแล้วก็ต้มหนูแล้วก็สองร้อยกล่องสามร้อยกล่องซุปหนู
อ๋อ อ๋อ
กินไปแล้วคิด
อ๋อ เออ
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่เตรียมจานใช่ไหมแล้วก็ใส่สไลด์อะไรแล้วก็ปักตัก
อืม อืม
ตัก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 
ตัก อ๋อ
เออ ก็เลยคิดว่าไม่ได้ทุกคนโดนหนู
อ๋อ
ถูกเปล่าภาษา <laughs> ภาษาตากานานี้
<chuckles> เออ ก็คือทากะคิดว่าการทำมิโซะซุปของร้าน
ใช่ อ่ะ
Sukiya อะค่ะ
ครับ
คือไม่ได้ทำเป็นหม้อใหญ่ที่แบบ
เออใช่
ตักๆอ่ะ
เออ
ก็คือสุกิยะเขาจะทำ
เออใช่
ก็คือถ้วยมิโซะซุป แล้วปกติคนญี่ปุ่นเขาจะมีสาหร่ายแห้งกับผักแห้งใช่ไหมคะ เขาก็จะเตรียมไว้เอาสาหร่ายแห้งผักแห้งอะใส่ในถ้วย
อืมอืมอืม อืม
แล้วพอลูกค้าสั่งแล้วค่อยตัก มิโซะซุป
ใช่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 
ตัวซุปมิโซะอะใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเขาไม่ได้ทำหม้อใหญ่แบบนั้น ก็คือในความรู้สึกก็อาจจะเป็นแค่ถ้วยถ้วยนั้นที่มีสัตว์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
คือไม่ใช่หม้อใหญ่
ใช่ใช่
อืม
ก็เห็นไหมเห็น <laughs>
เออ ยังไงก็เห็นไหม เพราะว่าเขาไม่ได้ทำหม้อใหญ่
อืม
แล้วมันเป็นแบบถ้วยเล็กๆเล็กๆซึ่งแช่อยู่ในตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบหลายๆคนแบบว่ารู้สึกแบบสงสัยแล้วก็แปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แต่ว่าเอจัง
อืม
ข่าว Sukiya นี้
อืม
ยังไม่จบ
โอ้
มีข่าวต่อไป
เออ
大手牛丼チェーンのすき家は午前くじから順次全国にあるおよそせんきゅうひゃくななじゅってんぽを一時閉店しています。閉店期間は今週金曜日の午前くじまでのよっかかんです。すき家は先週、東京昭島市内の店舗で客がテイクアウトした商品にゴキブリの一部が混入していたことを明らかにしました。またいちがつにも鳥取県内の店舗で味噌汁にネズミいっぴきが混入する事案も発生しています。一時閉店は害虫の侵入防止などの対策をするためで、すき家はこのような事態を招いてしまったことを大変重く受け止めておりますとコメントしています。
แล้วก็หลังจากที่เจอหนูใช่ไหมคะข่าวอ่ะก็บอกอีกว่า
ครับ ครับ อืม
ช่วงเดือนมีนาปลายปลายเดือนมีนาก็เจออีกตัวหนึ่งแบบเจออีกอะค่ะที่โตเกียว
อืม ครับ ครับ
อันนี้เจอเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อโกกิบุริ
โกกิบุริก็คือแมลงสาบ
ใช่
ใช่ก็คือ Sukiya โดนอีกนะก็คือเจอแมลงสาบอยู่ในซุปเหรอ
อ่าไม่ใช่อยู่ใน take out น่าจะเข้า
อ๋อ
take out คงเอากลับบ้านพูด
อ๋ออืม
อู้อยู่แล้ว ใช่
ก็คือคนซื้อกลับบ้านโดนเจออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้ข่าวเนี้ยของ Sukiya คือทำให้ Sukiya แบบมีปัญหา แล้วก็แบบมี image ไม่ดีมากๆนะคะ ก็เลยตอนเนี้ย Sukiya นะคะ ประกาศปิดร้านทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ร้านทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
เฮ้ย ครับ
อืม
โอ้
ปิดถึงตั้งแต่แบบ
ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเมื่อวาน
ตั้งแต่ สามสิบเอ็ดอืม
อืม
จนถึงวันที่สี่อะค่ะ
ครับ
ใช่ ก็คือ
โอ้
คือ Sukiya ให้ความแบบว่าเชื่อมั่นลูกค้าโดยการที่แบบว่าปิดร้านเพื่อทำความสะอาด
นี่เสียกุนอยู่นะ
อืม
อืม
ถ้าทากะเป็นเจ้าของกิจการแล้วปิดร้านไปนานขนาดนี้ทำยังไงอะ
ไม่ไหว
โห
เออแต่ว่าไอ้จังถ้ากตกใจเหมือนกันนะ
อืม อืม
すき家มีทางญี่ปุ่นกว่าสองพันร้าน
อ
สุดยอดไหม
๋อ ใช่
แล้ว
เยอะมาก สาขาเยอะ
ใช่แล้วก็ท่องบอกตอนนี้ว่าไอ้จังในช้อปปิ้งมอลล์ห้างอีออนอะไรไม่ปิด
อืม อืม อ๋อร้านที่อยู่ในห้างก็ยังมีเปิด
อืม อืม
ก็คือไม่ถึง ยี่สิบ ร้านทั้งญี่ปุ่นก็คือเปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืมอืม ใช่
สุกิยะก็มีที่ไทยด้วยนะคะ
อืม
จริงๆ ประเทศญี่ปุ่นนะเป็นประเทศที่ค่อนข้างให้ความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความสะอาด
ทุกสิ่งสะอาด
และโดยเฉพาะเรื่องอาหารนะคะใช่
อืม อืมใช่ใช่ใช่
คือเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเรื่องอาหารนะที่ญี่ปุ่นเขาคนญี่ปุ่นเองเขาจะไม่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 ค่อยยอมรับเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะคะ
อืม
แบบไม่ว่าเราจะอยากเปิดร้านหรือเปิดอะไรอะเวลาเช็ค
อืม ทุกสิ่ง
ทุกสิ่งมาก
กลิ่นด้วยอะไรนะอืมแมลงสาบอะไรด้วย
ใช่ แต่ถามว่าอาถามประสบการณ์ทากะเพราะว่าทากะอะเขาเคยทำงานร้านอาหารมาก่อนช่วงวัยรุ่นอะนะเคยเจอพวกตัวสัตว์อะไรแบบนี้ในร้านไหมเอาดีๆ <laughs> เออบอกจริง
ครับ อืม อ๋อบอกได้ไหม บอกจริงไหม มีอยู่
มีเยอะ
ตอนกลางคืนมืดมืดปิดไปแล้ว
อืม
มีอยู่
อืม
อืมแต่ว่าบางครั้งถ้ากันนะก็คิดว่าที่ญี่ปุ่นทุกสิ่งกันไปนะคิดแต่ว่ามีไม่มีมีครับเนื้อไม่คือเห็นนะตะกะความหมายว่าแมลงสาบ
อืมอืม อ๋อ อ๋อ
ใช่
ก็คือแบบว่าจริงๆอะเออะได้ฟังมาจากทากะบ่อยๆว่าเขาช่วงที่เขาเคยทำอาหารน่ะถามว่าแมลงสาบก็เห็นไหมเวลาปิดร้านทำความสะอาดไปแล้วอะยิ่งหน้าร้อนอะ
เนื้ออืม ครับ
ออกมานะ
ในบ้านก็มีจ้ะ
บ้านเราก็มี <laughs> บ้านที่เราเช่าบ้านที่เราอยู่บ้านพ่อแม่อะค่ะเพราะว่าโดยเฉพาะหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นมันจะมีขายพวกอะไรนะทากะที่ดักแมลงสาบ
เออทำอาหารใช่ใช่ใช่ อืม ครับครับ
ที่ดักหนู
ใช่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 
หน้าร้อนขายเยอะมากนะทุกคนก็
มีครับ ใช่มีครับมีครับสเปรย์สเปรย์
ใช่ทุกคนอาจจะแบบว่ามาญี่ปุ่นรู้สึกว่าสะอาดแต่จริงๆมันมีสัตว์แบบนี้อยู่จริงนะคะในชีวิตประจำวันเราโดยเฉพาะหน้าร้อนแต่ว่าอันนี้มันแปลกใจมันไม่ใช่บ้านคนอาศัยไงมันเป็นร้านอาหาร
ใช่ ใช่พวกเขาขายเราจ่ายจ้ะ
ใช่
อืม
มันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็นร้านที่ลูกค้ามากินมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ ใช่ใช่ ก็เลยก็เลยใช่
อ่าแล้วสมมุติว่าถ้ากายยังอยากจะกลับไปกินร้านนี้อีกไหม Sukiya อีกไหมกล้ากินไหมอ่ะกล้ากินไหม
จริงๆนะ牛丼ร้าน牛丼นะ
อืม
すき家吉野家
อืม
松屋
อืม
อะไรก็มีใช่ไหม
อืม
น่าจะไปกิน
ยังกิน
กิน
โอ้
อืม
ก็แบบว่าถามเราสองคนน่ะคือคือเอกับทากาก็
จริง
Sukiya เป็นร้านที่
อืม
อยู่ใกล้บ้านที่สุดอย่างนี้ดีกว่า
เออそうそう
ใช่
ใช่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 
แล้วบางทีแบบเวลารีบๆแล้วแบบเอออยากกินที่ร้านร้านมันเป็นร้านราคาน่ารักอะทุกคนก็คือร้านมันแบบห้าร้อยเยนก็กินได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ
อืม อืม อ่า そうそ
เออถ้ากลับไปไปกินแล้วก็ออกไปธุระบางทีมันใกล้บ้านเราก็กินนะเราก็ยังแบบว่าเชื่อมั่นแล้วก็ยังคงกินนะคะสำหรับเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย
うอืม ครับ อืม
เออแต่ว่าบางคนอาจจะแบบไม่กินแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ
อืม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมันมันแรงนะคะ
อ๋อแรงแบบระเบิด
ที่ญี่ปุ่นอะเนาะ
อืม
จริงๆพวกเราก็ตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตข่าวอะค่ะมันยังไม่ได้ออกทีวีแต่ว่ามันออกมาทางสื่อโซเชียลมากกว่า
เออไม่ได้สัก
X กันนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นจะเล่น X เยอะนะคะก็คือ
อยู่อยู่
Twitter เก่าอะนะจะเล่น X มากกว่าเวลามีข่าวอะไรมันจะออกมาจาก
อืมใช่ใช่
Twitter X อะค่ะเยอะ
อืม จริงๆนะคนมีชื่อเสียงรับไปข่าวโอ้อันนี้จับได้น่าจะเรียกได้ก็เลยเอามาให้ดู
อืม อ๋อ
ก็เลยก็เลย อืม
ใช่
อืม
ค่ะก็งั้นถ้าใครมาญี่ปุ่นอ่ะก็เวลาจะทานอะไรถึงเป็นที่ญี่ปุ่นก็มองดูนิดนึงก็ได้นะ
ไม่ไม่ได้โปรไปขนาดนั้นนะ
<laughs> เออใช่ใช่คืออยากจะบอกว่าแบบว่าถึงจะเป็นที่นี่ก็ยังแบบว่าทุกคนก็ต้องดูนิดนึงอะเนาะว่าเออมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เนาะ
<laughs> ครับ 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 ใช่
เออ
โอเคนะตอนนี้ถ้าเอจันนะส่งภาษาญี่ปุ่นจากข่าวนี้ครับ
อืม
นิดหน่อยนะ
อ่า
เอจัง
ค่ะ
เนซึมิรู้ไหมเนซึมิ
เนซุมิหนู
หนูเนซึมิหนู
อืม
โกกิบุริ
โกกิโบริแมลงสาบ
แมลงสาบโกกิบุริแมลงสาบ
อืม อ่า
แล้ว牛丼
กิวด้งก็คือข้าวหน้าเนื้อค่ะ
อืมงานบูตาดง
ข้าวหน้าหมู
เออใช่ถูกใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วนะตอนนี้อ่าข่าวนี้คือที่ทตโตริใช่ไหม
อืม
จังหวัดทตโตรินะบอกยังไงรู้ไหมจังหวัดทตโตริ
อืมโทโทริเคน
鳥取県งาน京都ล่ะ京都県
เกียวโตเฉยๆอ๋อเกียวโตเคนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เกียวโตฟู
ใช่京都府จะเป็น京都府อันนี้ก็จังหวัดแล้วอันสุดท้ายทุกคนรู้จักฮอกไกโดใช่ไหม
อืม อืม
ฮอกไกแล้วโดโดคือจังหวัด
อืม
คือจังหวัดฮอกไก
ไม่ก็คือจริงๆอะถ้าที่เอเรียนมาก็คือญี่ปุ่นมีสี่สิบเจ็ดจังหวัด
อืม ใช่
ส่วนใหญ่อะค่ะเกือบทั้งหมดจะใช้คำว่าเคน
県อืม
ลงท้ายด้วยเคนก็โทโทริเคน
เออเออ 徳島岡山県ใช่
โอกายามะเคน มิเอะเคนอะไรเงี้ย
宮城県広島県ใช่
แต่ว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่จังหวัดที่พิเศษถ้าจำเวลาเราจำอะเอจะจำอันที่พิเศษแค่น้อยสี่ก็คือมีเกียวโต
สี่ 府
เกียวโตฟุ
大阪
ฟุ
府
ฮอกไกโดโตเกียว
北海道東京都
โตเออ
と東京都
ใช่นี่แค่นี้เหรอ
อืม อืมอืม
สี่
ใช่นอกจาก県
ก็จำแค่ว่าเกียวโตฟุโอซากาฟุ ฮอกไกโด
ครับ
แล้วก็
โต
โตเกียวโต
โต ใช่
แค่นี้ค่ะ นอกนั้นก็จังหวัดอื่นๆจะลงท้ายด้วยเคนหมดเลย
<chuckles> อืม
ก็คือเคนก็แปลว่าจังหวัด
ใช่
ค่ะก็ถ้าฟังข่าวมันก็จะแบบพูดชื่อแล้วก็ลงท้ายเกียวโตฟุแต่ปกติคนเราไม่พูดเกียวโตฟุเนาะ
อืม 京都京都
เกียวโตเฉยๆก็อยากจะบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญแล้วก็แบบว่าใส่ใจผู้บริโภคมากๆนะคะ
อืมใช่ใช่ ครับ
คือถ้าไม่ทำแบบนี้ร้านก็อาจจะถูกปิดไปเลยก็ได้ แบบว่าคนจะไม่มาอุดหนุนอีกอะไรเงี้ยโอเคนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็เป็นข่าวสารที่เออยากจะมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆ Omiyage Japan นะคะ ยังไงก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรอยากจะเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แบบนี้ที่ไทยเคยเจอไหมก็บอกกันมาได้ที่คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้
อืม
นะจังรอเดี๋ยวจะไปเดินเล่นแล้ว ตอนนี้คือวันที่ถ่ายคลิปตอนนี้ที่เอถ่ายอยู่อะค่ะ ที่ลงคลิปก็อาจจะเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ทุกคนปีนี้อากาศแบบหนาวแปลกมากอะคือจริงๆตอนนี้เมษายนญี่ปุ่นมันไม่ควรหนาวแล้ว
อืม
แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่ค่ะ
อืม
เนี่ยเอใส่เสื้อหนาวใส่ Heattech ใส่หมดเลยนะ มันยังหนาวอยู่ แล้วก็ซากุระนะคะ ยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่อะให้เพื่อนๆดูหน่อยเถอะค่ะ
เออ
มันมันยังไม่ค่อยบานเลยอ่ะทุกคนคือเอมาเอก็กะว่าเออมีซากุระไหมนะคะ
เออแต่สวยอยู่สวยอยู่
ถ้าใครมาญี่ปุ่นในอาทิตย์หน้านะคะ เอว่ามีโอกาสที่จะได้เจอซากุระสวยๆแน่นอนเลยค่ะ ก็ถ้าใครมาเที่ยวเกียวโตนะ แวะไปชมซากุระสวยๆกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวกลับบ้านไปเดินเล่นนะจังก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้
はい
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ยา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 ย